เอาละครับ มีการสงสัยกันบ้างไหมคนที่ เคยไปให้อาหารปลาไปเที่ยว ที่วัดพนม พนมใน นะครับตำบลพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ เป็นวัดยุคแรกๆของอำเภอพนม ที่มีการสร้างเมืองพนมขึ้นมานะครับ ถ้าคนสังเกตนะครับ มองไปทาง เหนือ ของคุ้งน้ำนะครับคุ้งน้ำที่เป็นโค้งของคลองศก ของท่าวัดพนม นะหรือว่า ลานมัจฉา นะครับที่ไปชมปลากันให้อาหารปลาทำบุญทำทานกัน จะเห็น สิ่งก่อสร้าง อยู่ นะครับเป็นเสา นะ เป็นเสา ปูนนะครับเป็นเป็นเสาคอนกรีต เชื่อหรือเปล่าครับว่าเสาคอนกรีต ชุดนี้ที่เห็นนี่แหละนะครับ มีอายุ เกินครึ่งศตวรรษแล้วนะครับ Lung-Pho-Or คิดว่าไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดสิบ ปี ขึ้นบน นะครับมีที่มา มา Lung-Pho-Or ได้รวบรวม จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ และก็ลุงสุเมธจันแสงกุลหรือคุณลุงดา นะซึ่งเป็นผู้มากประสบการณ์และก็หลายๆคน นะช่วยกันเล่าช่วยกันเก็บตก นะถึงแม้ว่า รายละเอียดจะได้ไม่หมด แต่ก็ได้มาพอสมควร นะครับใครที่รู้เรื่องนี้ก็ จะเพิ่มเติม นะเรื่องนี้เพื่อให้ลูกหลานรุ่นหลังเนี่ยเด็กรุ่นหลังได้ได้รู้ประวัติก็ จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับถ้าจะคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปนี้ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนสมัย Lung-Pho-Or เด็กๆหรือเพิ่งเกิด นะครับ สะพาน ตรงนี้เป็นเป็นเสาสะพานต่อหม้อสะพานนะครับ สะพานแขวนซึ่งสมัยนั้นการสัญจรไปมานี่รถยนต์มีน้อยมากหรือแทบไม่มีเลย นะ เขาใช้การสัญจร เดินเท้าถ้าทางบก นะ แล้วก็ใช้ ฝ่าย ลากนวลก็เรียกนวลนะเทียมลากมาหรือไม่ก็ เขาสัญจรทางเรือที่เป็นส่วนใหญ่ใช้เรือใช้แพ เพราะฉะนั้น คนที่มาทำบุญหรือสัญจร ตรงนี้เป็นเป็นลักษณะเป็นอำเภอเก่านะครับฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นอำเภอเก่าอำเภอพนมเก่าเพราะฉะนั้น คาดว่าทางราชการเนี่ย เห็นเจตนาว่าชาวบ้านลำบาก ก็เลย จะสร้าง สะพานแขวน นะหรือที่ Lung-Pho เรียกบ้าน Lung-Pho เรียกสะพานเวนะเวไปเวมาไกวไปไกวมาแหละเวก็คือไกว นะครับเป็นสะพานแขวนซึ่ง ใช้สลิง ใช้ตอหม้อสองข้างนะคนละฝั่งคลองศก นะ แล้วก็ ใช้สลิงดึงแล้วก็ใช้ไม้ลูกระนาด นะ เพื่อให้ได้สัญจรข้ามไปฝั่งอำเภอกันนะครับฝั่งอำเภอกันเพราะฝั่งนี้เป็นฝั่งวัด นะครับซึ่งเป็นวัดคนก็ทำบุญแล้วก็คนจะไปพุนพินหรือไปธุระ นะครับที่ตัวเมืองสุราษฎร์ธานีอย่างนี้ ก็ต้องข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็มีถนนไปขึ้นรถ ที่ถนนสายสี่ศูนย์หนึ่งซึ่งอยู่ที่ ปากทางพนมหรือตลาดพนมปัจจุบันซึ่งอยู่ไกลมากประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นความยากลำบากตรงนี้แหละเวลา ถ้าฤดู แล้ง ไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะน้ำข้ามเดินข้ามมาได้นะครับตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนใหญ่เลยนะครับสมัยที่ Lung-Pho เด็กๆนะครับ แต่พอหน้าฝนนี่น้ำของคลองศกแรง ข้ามลำบากมาก เขาก็เลยทำสะพาน นะครับสะพานแขวนเพื่อให้ได้ข้าม ก็มีผู้รับเหมาในท้องถิ่น ซึ่งสมัยนั้นวิศวะ ต่างๆเนี่ยนะคนคุมงานน่ะ ก็ใช้คนคุมงานในท้องถิ่นซึ่งความรู้ทางวิชาการอะไรนี่ ในการก่อสร้างไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ ก็อาศัยประสบการณ์ผู้รับเหมาหรือช่างก่อสร้างเนี่ยอาศัยประสบการณ์ที่เป็นส่วนใหญ่ ก็รับเหมานะเป็นมีมีผู้ รับเหมาก่อสร้าง ทำใกล้จะเสร็จนะครับมีการปักตอหม้อทั้งสองฝั่ง นี่ฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งฝั่งที่ตรงข้ามกับวัดนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นสวนปาล์มแล้วนะจะมีตอหม้อให้เห็นอยู่นะครับ Lung-Pho ไม่ได้ข้ามไปแค่ซูมภาพ นะอาจจะเห็น ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับซึ่งฝั่งนู้นจะมีบันไดขึ้นได้นะครับแสดงว่าฝั่งนู้นต่ำนะเพราะปกติน้ำก็จะท่วมด้วยฝั่งนู้นถ้าน้ำหลากมากเกินไปนะครับทีนี้ฝั่งนี้เนี่ย นี่เราเห็นจะเป็นเป็นเสาต่อหม้อแต่ไม่มีบันได แสดงว่าฝั่งนี้นี่ จากฟังเสียงเล่าของคนที่เคยอยู่ประสบการณ์นะลุงสุเมธจันทร์แสงกุลเนี่ยกับหลายคนเนี่ยอยู่ปชั้นประถมปีที่สามชั้นประถมปีสี่โรงเรียนวัดพนมเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเขาสร้างสมัยนั้นแหละ ฝั่งนี้เนี่ยจะเดินขึ้นได้เลยเพราะว่ามีมูลดิน นะถมขึ้นมาสามารถที่จะเดินขึ้นสะพานได้เลยแต่ฝั่งนู้นนั่นเป็นที่ต่ำเขาก็เลยต้องมีบันไดขึ้นนะ ต่อหม้อฝั่งนู้นมีบันไดขึ้นนะครับยังเหลืออยู่ปัจจุบัน นะ ซึ่งตรงนี้คุ้งน้ำเนี่ยนะมีเรื่องเล่าเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องผีปรงผีไพรอะไรนะ Lung-Pho ก็เคยเคยเคยทำไปคลิปหนึ่งแล้วไป ไปหาดูเก่าๆนะคลิปเก่าๆเกี่ยวกับคุ้งวัดพนมเนี่ยนะ อ่าเป็นเป็นคุ้งที่อยู่เหนือวัดนะครับอยู่เหนือวัดพนม ซึ่งเป็นโค้งเป็นของคลองศกนะครับคลองศก อ่าซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักนะหรือสายเลือดของอำเภอพนมเลยแหละนะครับ ไปออกแม่น้ำพุมดวงนั่นแหละนะครับ เอามาว่ากันที่เนี่ยนะครับคุ้งคุ้งก็เรียกคุ้งวัดพนมเนี่ยคุ้งเหนือวัดเนี่ยนะครับถ้าใต้ถ้าคุ้งใต้เนี่ยนะ วังข้างใต้นี่ก็จะเป็น แพมัจฉานะหรืออุทยานมัจฉาซึ่งมีปลาเยอะอนุรักษ์พันธุ์ปลาตรงนี้ก็มีปลาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นใต้ข้างใต้นี้เป็นหินกรังนะ เป็นหินกรัง ซึ่งเป็นหินแข็งๆนะหน้าแล้งนี่จะเห็นเลยชัดเจนน้ำจะใสแนวสมัยนั้นนะมลพิษก็ไม่ค่อยมีทีนี้ก็ก่อสร้างเนี่ยนะครับพอก่อสร้างเนี่ย ได้ไม่เท่าไหร่นะครับใช้ไม้เนื้อแข็งมากเกินไปเพราะไม้หงาง่ายสมัยนั้นทีนี้สายสลิงนี่ เส้นเล็ก นะสายสลิงเส้นเล็ก ก็เลยคน คนทำคนก่อสร้างต่างๆเนี่ยก็ขึ้นไปอยู่บนนั้นแหละใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย อ่าก็เกิดอาการ อ่า รับน้ำหนักไม่อยู่นะครับสายสลิงหรือสะพานรับน้ำหนักไม่อยู่ก็ ไม้นี่ เขาเรียกว่าจะเทไปนะครับเทไปทีนี้คนก็ตกลงไปนะครับเพราะฉะนั้นมีมีคนเนี่ย หลายคนตกลงไปแค่บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆแต่มีอยู่คนหนึ่ง กระโดดนะครับกระโดดเสียงเขาเล่าว่ากระโดดแล้วก็หัวไป ชนเอา เรือนะครับข้างล่างนะก็ ศีรษะแตกเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตหนึ่งคนสมัยนั้นซึ่งเป็นสะพานอาถรรพ์ที่ Lung-Pho อยากเล่า ไว้ลูกหลานฟังนะครับไว้ลูกหลานฟังสำหรับคลิปนี้ Lung-Pho คิดว่า ก็คงจะ บันทึกประวัติศาสตร์และขอบคุณคนที่เล่าให้ฟังนะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงบันดาลให้พวกเราทุกคนจงโชคดีโชคดีและโชคดีทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่อง Lung-Pho ให้ Lung-Pho เดินครับสวัสดีครับ